ครับ อันนี้
เอามือไว้ข้างล่าง
สิบสี่มีนาคมครับส่วนเดียวกันครับ
มือไว้ข้างล่างเพื่อไม่ให้มันบัง แล้วเราก็ยืนข้างยืนข้างเพื่อเวลาตอกเราจะได้เห็นเข้าน้อยเข้ามา
สาธิต
แล้วก็ตอกไป เนี่ย
แค่นี้พอ
ประมาณนั้นพอ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาถุงนะครับ เป่าลม
ครับ
แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็บีบ
อ๋อ
อันนี้คืออยู่ลองลองบีบดู
ว่า ว่ามีลมออกไหมโอ้
บีบบีบเลยบีบแรงๆเลย
บีบเอาให้แตกเลย
แน่น โอ้แน่นครับ
เอาให้แน่นเลยเอาให้แตกเลย
เอาให้แตกเลย
ไม่แตกไม่แตกว่า
แตกไหม
อ้าไม่แตกแปลว่าถุงมันเหนียว
ครับ
โอเคครับแล้วก็ถ้านี้คืออยู่
โอเค
อ่าให้เสียลองบีบอันนี้คือรั่วถ้าสมมติ ถ้าสมมติมันรั่ว
อืมโอเครั่วแล้ว
มันจะอ่อนกับมือเลย
ใช่ครับ
ใช่ ถ้ารั่วเสร็จปุ๊บเราก็ดึงถุงออก
อืม
เราดึงถุงออกปุ๊บ แล้วก็ตอกย้ำเข้าไปที่เดิม นี่แค่นี้แล้วก็ถุงรองใหม่
ขอลงก่อนอืม
ครับผม ถุงรองใหม่ อ่ะอันนี้คืออยู่
ครับ
ครับผม
ทำสักสิบกว่าถุงแล้วก็รู้มือแล้ว
ใช่
ใช่
ไม่ต้อง เนี่ย อ่า
โอเค
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
อ่ะอีกต้นนึง
ให้เสียลองเลยนะครับ
เอาลองเลยลองเลย
เริ่มเริ่มเริ่มอยากลองแล้วนะ
ครับ
ครับผม
เอาเอาเอาที่เราทำงานสะดวกอะ สูงต่ำไม่เป็นไร
ครับผม
เอาด้านเดียวก็ขูดเลยขูดแรงๆเลยขูดขูดให้หนังหลุดเลย
ขูดขูดก่อน
นั่นแหละครับเอาเอา
แล้วก็เอาปลายจิกนิดนึงเบาๆ
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวนะผมถนัดซ้าย
ครับ ถนัดซ้ายอ่าถนัดซ้าย
ต้องทางนี้ผมใช้ซ้าย
อ่า
ครับผม
นั่นแหละ ส่งครับ
ก็เอามือจับข้างล่าง
อ่าอ่า
อย่างนี้เนาะ
ครับผม
ไม่ไม่ให้มันเอียงก็ใช่ได้
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับฝาก็ได้ครับจับไม้แล้วก็ดันฝา
จับไม้แล้วก็ดันฝา
ครับ
ครับผม
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ แล้วค่อยดูว่ามันเท่ากันไหม
ตอกตอกอีกตอกตอกให้เหลือเหล็กนิดนึง อีกอีก
อีกไหมฮะ
อ่าข้างนู้นเหลือเหล็กเยอะไหมนิดนึงใช่ไหมเรามาดูฝั่งนี้
โอ้คนนี้เราเยอะอยู่
<laughs> ก็เอียงไม้มาหา
เอียงเอียงไม้มาทางนี้
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อย อีกเอียงเอียงมานี้อีกหน่อยอ่ะพอ เนี่ยพอดีคราวนี้อยากจะรู้ว่ารั่วไหมเอาปากดูดเลยแล้วเอาลิ้นแตะ
เอาปากดูดเลยใช่ไหมฮะ
ดูดเลยครับถ้าเกิดว่าลมมันลิ้นมันไม่ดูดลิ้นเราแปลว่ารั่ว ดูดเลยครับดูดแล้วเอาลิ้นแตะ ดูดไหม
ดูดฮะ
อ่าถ้าดูดแปลว่าไม่รั่วแล้วเสียลองเอาถุงถุงเสียอีกทีก็ได้แต่ถ้าดูดนี่นะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่รั่วแต่ถ้าถุงนี่อาจจะประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเอาถุงมา
นี่นะ ลองดูนะ
อ่าฮะ เป่าลมลองลองลองเช็คใหม่ๆก็ประมาณสักสิบต้น อีกคนนี้รู้มือแล้ว ยาวเลยครับเนี่ย ครับแล้วก็พับสาย พับสาย ครับนั่นแหละเราเสียบเลยปึ๊บอ่ะแล้วก็บีบลองบีบดูดิรั่วไหมถ้ารั่วมันจะอ่อนไปเลย
ไม่ครับ
ไม่รั่วแปลว่าใช้ได้ละแค่เนี้ย
ไม่รั่วครับ
แค่เนี้ย
อืม
แค่เนี้ยที่คือไม่ให้ก๊าซมันรั่วไปอ่ะใช้ได้
ครับ
จะตอกจะตอกตรงนี้นะมันจะตื้นกว่านี้อีกก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้อยู่แค่นั้นแหละ
อืม ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราตอกเหมือนเมื่อกี้กรณีเมื่อกี้ใช่ไหมครับตรงนี้มันไม่สนิท
ครับ รั่ว
รั่วแน่ๆ
รั่วรั่วแน่
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ต้องขยับขยับไปจุดอื่นสมมุติเนาะบางคนคิดว่าเออพอมันไม่แน่นแล้วเปลี่ยนเป็นจุดอื่น
ไม่ไม่ต้องอะ ได้ได้
เรา
สมมติอะถ้าเราตอกเข้าไปแล้วแล้วมันแล้วมันก็ลงรั่วอยู่เหมือนเดิมขยับฝาไว้ตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆอย่างเงี้ยใกล้ๆกันนะตรงเนี้ย
ครับ อืมครับครับครับ
ตรงไหนก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวผม
อ่า เห็นไหมอ่ะลองลองดูเอาเอาใหม่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเอาใส่ก๊าซเข้าไปเลยเนี่ยเอาเอาด้านเดียวกันทิศตะวันตกก็ตกเหมือนกันออกก็ออกเหมือนกันเวลาเวลานั้นปุ๊บเราก็จะไม่ไม่ไม่หลง
ครับผม
เออนั่นแหละครับครับอ่านั่นแหละถ้าหน้าฝนอย่าจกแรงนะถ้าจกแรงงั้นน้ำออกเลย
โอ้
<laughs> ไม่ได้เลยจกหรือเอาน้ำออกเลยเทเลยครับเทเทเลยเยี่ยมเลยอ่าซ้ายนั่นแหละครับแค่นั้นก็อยู่แล้วนะครับอยู่แล้วลองเอาปากดูดอีกก็ได้อะเพื่อเพื่อความมั่นใจลิ้นแตะปั๊บมันจะดูดเล่นเลย
ดูดู
อ่ะเออใช้ได้
โอเค
อ่าเอ๊ะเร็วเนาะอยู่ไม่ไกลเนี่ย
ไม่ไกลครับไปที่กลับไปที่เดิมเมื่อกี้นั่นแหละครับ
อืมโอ้นักบิดเงี้ยนะเนี่ย <laughs> เร็วกัน
ขับขับรถเร็วกว่าผมอีก
เหรอเออว่าผู้หญิงนี่มันถามว่าใจไม่ถึงนะอย่างเรายังระวังเขาไม่ว่าเหยียบอย่างเดียว
เหยียบเร็วกว่าผมครับผมนี่ไง
รั่วไหมบีบบีบไม่ต้องปล่อยอ่านั่นแหละครับแค่นั้นแหละอยู่แล้วเนี่ยตอกฝาแค่นี้
ไม่ครับ เฮ้ย
รั่วไหม
ไม่รั่วไม่รั่ว
รั่วถ้ารั่วอ้าวลองลองลองเอาปากดูดดูที่เอาปากดูดแล้วเอาลิ้นแตะที่ดูดดูดแรงๆแล้วลิ้นแตะปั๊บเลยรั่วไหม
ตัวที่หนึ่ง
อ่านั่นแหละนั่นอย่างนี้ยางออกไหมไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกเพราะเขาไม่ได้กินก๊าซก๊าซมันระเหยออกไปซะ
อ๋อ
ก๊าซมันออกไปซะ
ก็ต้องทำต้องทำยังไงไม่ให้มันรั่วใช่ไหมครับ
ย้ำ ไม่ให้รั่วไม่ให้รั่วอย่างเดียว
นั่นสมมติว่าถ้ารั่วอย่างนี้เราก็สามารถจะตอก
ย้ำเข้าไปได้อีก
ย้ำเข้าไปได้อีก
ย้ำได้อีกนะอ้าวเอาลองลองดูคนเนี้ยชัวร์ <laughs> โอ้ไวมากเลยโชเฟอร์ตีนผีเนี่ย <laughs> โอเคครับขอบคุณครับลืมเข็มโอ้โอ้ได้เลย โอเคเอาบีบแรงๆบีบให้แตกไปเลย กำเลยเลยครับมือเดียวกำเลยปึ๊บนั่นแหละ
มันรั่วเลยนะ
รั่วไหม
รั่วนะนี่เนี่ย อันนี้ผิดปกติเลยนะ
แล้ว ถุงหรือเปล่า อ่าพับแล้วก็พับแล้วบีบเฉพาะถุงดิลงจับจับบีบบีบไปนะ
ถุง
อืมถุงซึมเนี่ย
ถุงใช่ไหมฮะ
ดึงออกมาดิ
เดี๋ยวนะอันนั้นมัดไว้ก่อนนะเผื่อว่ามันลอย
อืมโอเค ไม่ไม่ไม่เป็นไรมัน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 แค่นิดเดียวอ่า
ที่น้ำลายผมไปละเออ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
นั่นแสดงว่า นั่นแสดงว่าเป็นที่ถุง
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเอาถ่ายคลิปตรงนี้เนาะ
ใช่